สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาติดตาม Nada นะคะ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะคะว่าเดินสายฝอดีไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เดินสายฝอมันแล้วแต่ดวงของเรานะคะ คือว่าเราจะบอกไม่ได้ว่าเราเดินสายฝอดีไหมหรือว่าจะเดินไปหาผู้ชายไทยหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ละคนนะคะ คือ Nada ก็ตอบไม่ได้ค่ะว่าเดินสายฝอดีไหมอะไรไหมแบบนี้ค่ะ ถ้าคนไหนเขาดวงดีเขาก็เจอฝรั่งที่ดีนะคะ ฝรั่งที่ดีก็มีเยอะนะคะ เพราะว่า Nada เองก็ เจอพ่อใหญ่ก็แกก็ใจดีค่ะ แกเป็นคนใจเย็นมากแล้วก็ใจดีมากค่ะ สำหรับ Nada เองนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าวันข้างหน้าจะยังไง Nada ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ค่ะ สำหรับคนไหนที่อยากเดินสายฝอก็ให้ ลองดูนะคะ มันก็ไม่ได้เสียหายค่ะ หรือว่ากับผู้ชายไทยอะไรแบบนี้ค่ะ มันอยู่ที่ดวงของคนอยู่วาสนาของคนอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าผู้ชายไทยหรือฝรั่งก็มันก็คนเหมือนกันค่ะฝรั่งมันก็คนเหมือนเราเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้เหาะเหินอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เดินกินข้าวเดินบนดินอะไรเหมือนเราเนี่ยค่ะทำงานก็เหมือนคนไทยเราเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะฝรั่งกับคนไทยนะคะเพียงแต่ว่าฝรั่งนะที่เขาว่าเขามีเงินที่เขามาประเทศไทยได้ เพราะว่าค่าเงินของเขาอะ1 ยูโรเท่ากับ35 บาท หรือว่า34 บาท แล้วแต่เงินขึ้นลงนะคะ ค่ายูโรขึ้นลงนะคะ เราก็บอกไม่ได้นะคะว่า แล้วแต่ขึ้นลงนะคะ ค่าเงินนะคะ สำหรับคนไทย ทำงาน หลายปีถ้าว่าเราทำไม่ถูกช่องทาง เราก็ไม่สามารถที่จะไปเมืองนอกได้นะคะ ไม่เหมือนฝรั่งค่ะ ฝรั่งเขาทำงานแค่ ไม่กี่เดือน เขาก็สามารถบินมาที่ประเทศไทยเราได้ค่ะ ค่าเงินมันแตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะ ฝรั่งก็มีทั้งรวยทั้งจนมีทั้งเช่าบ้านอยู่มีเหมือนคนไทยเราหมดทุกอย่างเลยค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนไหนดีคน ว่าเดินสายฝอดีไหมหรือว่าจะเดิน ผู้ชายไทยดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความคิดของคนนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ฝรั่งที่ว่าเขา ฝรั่งนี้เขาดีอย่างที่ว่าค่าเงินเขาอ่ะมันแพงกว่าบ้านเรา ค่ะ เงินเขา100 ยูโรก็ได้ประมาณ3,000 กว่าบาทของประเทศไทยเรานะคะ ที่เขามาเมืองไทยได้ค่ะฝรั่งบางคนเขาก็เช่าบ้านอยู่ผ่อนรถผ่อนบ้านมีทุกอย่างนะคะฝรั่งทุกคนไม่ได้รวยทุกคนนะคะพี่น้อง ไม่ได้รวยทุกคนนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถภาษีอะไรอย่างนี้ภาษีก็แพงค่ะอยู่เมืองนอกค่ะแล้วเวลาไปอยู่เมืองนอกนะคะของกินของอะไรนี่ก็หากินยากค่ะของเมืองไทยเรานะคะมะละกอลูกนึงก็ประมาณ700-800แล้วแต่ไซส์ค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะของที่เอาไปจากประเทศไทยเรานี้ของจะแพงมากนะคะ มันไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยเรานี้หากินง่ายค่ะ เดินถาม Nada ว่าเดินสายฝอดีไหม Nada ก็ตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดินสายฝอดีไหมบางคนเจอฝรั่งไม่ดีก็มีนะคะบางคนมันตบตีค่ะ มันแล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็ใจดีอะไรแบบนี้นะคะ บางคนไปเมืองนอกเมืองนาบางทีมันก็ไล่ออกจากบ้านอะไรมันก็มีค่ะ ขอความช่วยเหลือกันในเฟซในอะไรก็เยอะแยะนะคะ บางคนก็ต้องไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะต้องพอทำงานได้ก็ต้องมาหารครึ่งกันค่ะต้องช่วยฝรั่งออกค่าเช่าบ้านค่ากินค่านู่นค่านี่อะไรแบบนี้นะคะมันก็เรื่องปกติค่ะเพราะว่าเราไปอยู่กับเขาเราก็ต้องช่วยเขานะคะ เราก็จะเอามาใส่กระเป๋าเราคนเดียวมันก็ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะในเมื่อเราเป็นผัวเมียกันแล้วเราก็ต้องช่วยกัน ไปค่ะก็เหมือนคนไทยเราเนี่ยค่ะอย่างคนไทยเรานี่ เช้าขึ้นมาตอนที่ Nada อยู่กับแฟนเก่า Nada นะคะตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่นะคะ แกก็เช้ามาแกไปทำงาน Nada เองก็ไปขายหมูย่างข้าวเหนียวปิ้งค่ะ เพราะเรามีลูก2 คนนะคะเงินเดือนแฟนก็10,000 กว่าบาทค่ะ เพราะแฟน Nada ทำงานอยู่ที่อำเภอนะคะ มันก็ไม่พอใช้หรอกค่ะเราก็ต้องหาด้วยหา2 คนมันก็พอกินพอใช้ค่ะ ถึงเราไม่เหลือเก็บแต่ว่าเราก็หาได้ถึง พอได้กินถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็ต้องช่วยกันค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่เมืองนอกอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ จะถาม Nada ว่า <coughs> เดินสายฝอดีไหมอะไรไหมแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ คนนะคะ แล้วแต่จะพิจารณาเอาเองค่ะ อยู่เมืองนอกค่าใช้จ่ายมันสูงค่ะ ภาษีก็แพง เราทำงานได้สมมติว่า1,000 ยูโรเราก็ต้องจ่ายภาษีเขาแล้วค่ะ ประเทศไทยนี้เราทำงานได้เดือน10,000 กว่าบาท 20,000 อย่างนี้เราก็ได้ใส่กระเป๋านะคะ เราไม่ภาษี ถึงมีภาษีมันก็ไม่แพงเหมือน เมืองนอกค่ะ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละค่ะ ที่ Nada จะมาแนะนำนะคะ ว่าเดินสายฝอดีไหม หรือว่าจะเดินสาย ไหนดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่คนถนัด แล้วแต่คนจะชอบนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ